ท่ามกลางกระแสปลุกปั่นของม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณได้มีกลุ่มสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยหรือสปป.ชูแคมเปญคนเท่ากันเดินหน้าเลือกตั้งร่วมกันปฏิรูปซึ่งก็ได้รับการตอบรับในโลกโซเชียลมีเดียเพียงข้ามคืนนะคะถึง หนึ่งแสนไลค์ค่ะมาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากมติชนสุดสัปดาห์เรื่องสปป.หัวหมูทะลวงฟันคนเท่ากันเดินหน้าเลือกตั้งคลิกไลค์สุดคึก วิกฤตการเมืองที่เกิดขึ้นในเวลานี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ แปดสิบเอ็ด ปีของประชาธิปไตยแบบไทยๆฝ่ายรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรยืนยันเดินหน้ามุ่งสู่การเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ ขณะที่ฝ่ายคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.ประกาศขัดขวางการเลือกตั้งทุกรูปแบบกำนันสุเทพเทือกสุบรรณประกาศล่วงหน้าชัดๆไปเลยว่าถ้าอยากเลือกตั้งก็ปิดกรุงเทพมหานครเจ็ดวันล้มการเลือกตั้ง สงครามการเมืองของสองฝ่ายที่ยืดเยื้อข้ามปี ได้เพิ่มตัวเลขความสูญเสียของคนตายและบาดเจ็บจากหน้ารามคำแหงถึงสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นอย่างน่าเศร้าใจกล่าวกันว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จบลงด้วยการปฏิวัติรัฐประหารไปแล้ว เมื่อมีเสียงเรียกร้องให้ทหารออกมารัฐประหารจะได้จบจบเรื่องกันไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้ออกมาตอบคำถามแบบไม่ปิดและไม่เปิดว่า สถานการณ์เป็นตัวกำหนดผมได้พูดคุยกับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.และรัฐบาลไปแล้ว โดยรัฐบาลยืนยันด้วยกติกาส่วนกปปส.ยืนยันเรื่องอำนาจของประชาชนถ้ายืนยันแบบนี้ก็ต้องเดินกันไปแบบนี้ส่วนปัญหาจะยุติอย่างไรจะต้องถามคนไทยทุกคนทุกฝ่ายรวมถึงคนไทยที่ไม่ได้ออกมาผู้บัญชาการทหารบกกล่าว สถานการณ์ดูไร้ทางออกยิ่งขึ้นเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ไม่ค่อยเต็มใจจะจัดการเลือกตั้งเท่าไหร่นัก ถึงขั้นเสนอให้รัฐบาลเลื่อนการเลือกตั้งออกไปก่อนหลังมีการปะทะกันที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่ามกลางการเมืองที่เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้มีคนกลุ่มเล็กๆที่เปิดตัวและเคลื่อนไหวอย่างคึกคักในนามสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยหรือสปป.โดยการชูแคมเปญคนเท่ากันเดินหน้าเลือกตั้งร่วมกันปฏิรูปเปิดตัวครั้งแรกวันรัฐธรรมนูญ สิบ ธันวาคมพร้อม เฟซบุ๊ก สมัชชาปกป้องประชาธิปไตยหรือสปป.
เพียงวันเดียวมีคนคลิกไลค์แสนคลิก และเพิ่มเป็น สามแสนอย่างรวดเร็ว ข้อเสนอของสปป.เสมือนเป็นทางออกของคนจำนวนมาก ตั้งแต่คนที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย หรือคนที่ไม่เอาเทือกตั้งของท่านกำนัน หรือคนที่ไม่ชอบพรรคประชาธิปัตย์ หรือคนที่ต่อต้านรัฐประหาร หรือคนไทยที่ไม่อยากผูกโบสีธงชาติ ไม่ชอบเสียงนกหวีด หรือคนพวกที่ไม่ชอบจริตแบบน้องตัน จิตภัทร กฤษดากร หรืออาจจะรวมถึงปัญญาชนที่ไม่ชอบนายสมคิดเลิศไพฑูรย์ นายสุรพลนิติไกรพจน์ นายบวรศักดิ์อุวรรณโณ นายสมบัติธำรงธัญวงศ์ และนายมีชัยฤชุพันธ์ กลุ่มนักวิชาการและนักกิจกรรมที่เข้าร่วม เริ่มจากนางพวงทอง พวัคพันธ์ นายปิยบุตร แสงกนกกุล นายวรเจตน์ภาคีรัตน์ นายนิธิเอียวศรีวงศ์ นายชาญวิทย์ เกษตรศิริ นายเกษียณเตชะพีระ นายประจักษ์ก้องกีรติ วาดระวี คำพกา สมชัยภัทรธนานันท์ บก.ลายจุด จิตราคชเดช ยุติมุกดาวิจิตร ธเนศอาภรณ์สุวรรณ พิชพงศวัสดิ์ และคนอื่นๆอีกมากมาย ทั้งปัญญาชนในเมืองกรุงและต่างจังหวัด จากเวทีแรกสู่เวทีสมัชชาปกป้องประชาธิปไตย เสนอคนเท่ากันเดินหน้าเลือกตั้ง ร่วมกันปฏิรูป ณ อาคารบรรยายรวมสี่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม และเดินสายไปสู่เวทีสัมมนา วิชาการสหพันธ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยครั้งที่หนึ่ง เรื่อง รัฐบาลพระราชทาน สภาประชาชน อุปสรรคการพัฒนาประชาธิปไตย ประชาชนไทยต้องการเลือกตั้ง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อาคารขวัญมอ มหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น และที่ขอนแก่นได้มีการออกแถลงการณ์ กรณีกกต.ขอเลื่อนเลือกตั้ง ในยามค่ำผ่านโลกออนไลน์ ก่อนจะไปจัดเวที การเมืองภาคประชาชนการเลือกตั้ง และการทำให้เป็นประชาธิปไตย วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้นสอง อาคารสาม คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทั้งนี้ยังไม่นับวิวาทะเดือดที่นักวิชาการจากสปป.ออกไปโต้กับนักวิชาการสายกปปส.อีกหลายนัด ไม่ว่าจะเป็นนัดด่วนข้ามรุ่นระหว่างนายปิยบุตร แสงกนกกุล กับนายกิตติศักดิ์ ปกติ ใครกันแน่ที่บิดเบือนรัฐธรรมนูญ หรือรายการข่าวเจาะข่าวเด่น นายประจักษ์ก้องเกียรติ กับนายปณิธานวัฒนายากร เมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก จุดยืนทุกเวทีของสปป.มั่นคงและชัดเจน ดังคำกล่าวของปิยบุตรแสงกนกกุล ที่พูดว่าถามว่าทำไมเราต้องเลือกการปกครองระบอบประชาธิปไตย เหตุก็เพราะประชาธิปไตยจะไม่มองบุคคลที่เห็นต่างเป็นศัตรู แต่ระบอบนี้มีการแข่งขันทางการเมืองตามระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเป็นวิธีการที่ทำให้มนุษย์จัดการความขัดแย้งอย่างสันติ เปลี่ยนแปลงรัฐบาลที่ไม่ชอบโดยไม่นองเลือด จะว่าไปคำประกาศคนเท่ากัน เดินหน้าเลือกตั้ง ร่วมกันปฏิรูป ดูจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และอาจเป็นแนวทำนบต้านฟาสซิสต์ที่ดีที่สุดณเวลานี้